เริ่มต้นใช้งาน DeepSeek Ai ง่ายๆ ใน 1 นาที แตะที่แอป Play Store ต่อไปแตะที่ค้นหา แตะที่ค้นหาแอปและเกม แล้วให้เราพิมพ์คำว่า DeepSeek เหมือนคลิปในตัวอย่างนะครับ แตะที่แอป DeepSeek ที่เป็นรูปปลา แตะที่ติดตั้ง ยกตัวอย่างว่าติดตั้งแอปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เรามาที่หน้าจอโทรศัพท์มือถือ แตะที่แอป DeepSeek ให้เราแตะยอมรับ ในตัวอย่างลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google นะครับ แตะที่ยอมรับอีกครั้ง แตะที่บัญชี Google ของเรา แตะที่ยอมรับและแชร์ เราก็สามารถเข้าใช้งานได้เรียบร้อย ยกตัวอย่างเราจะพิมพ์คำสั่งลงไปแล้วแตะส่งนะครับ แอป DeepSeek ก็จะทำงานตามคำสั่งของเราเรียบร้อย ทำง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ